สวัสดีค่ะ เรามาดูวัวกินอาหารตอนเช้านะคะ วัวจะกินฟางผสมกับอาหารนะคะ นี่ดูวิธีการให้อาหารของวัวนะคะ จะใช้อาหารตักราดลงไปบนฟางเลยค่ะ ผสมให้วัวกินนะคะ ฟางจะมีรสชาติที่อร่อย และวัวก็จะเจริญเติบโตเร็วด้วยค่ะ ขนจะสวย นี่แบบนี้เลย เราใส่อาหารไปให้ทั่วทั่วรางเลยนะคะ วัวจะได้กินทั่วถึงกินได้ทุกตัวค่ะ